บายดีจ้าปะลุงบ่จุสุคน
สบายสบายดีพี่น้องสบีดายเด้อมื้อนี้คุนแม่สวยบ่
<laughs> สวย
แต่งตัวแจ่มเลยมื้อนี้นะสีแดงใส่แว่น
อืม อืม มาซื้อ
<laughs> อยู่กับหลาน
สบายดีเอฟซีสบายดี
ของกิน
เออ
<laughs>
ขายของขายของ
มาขายของตลาด
ซื้ออัน แนวกิน
เจ้เจ้มันซื้อซวยไปนี่
อืม
ซื้อแนวกินว่าเพิ่นได้อีหยังกินพี่น้อง
ตลาดน้อย <laughs> ตลาดน้อย
ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกให้หลานแนวกินแนวอยากมีหยังแน่นี่
มีเจียวแมงดา มีห่อส้ม
ห่วยว่าแนวอยากใส่แจบังดานี่
<laughs> เจ๋แมงดา
แล้วก็มีออมขี้เหล็ก
มักได้แจบังดาใส่แจบังดา
พี่พี่
โอ้แจบังดาเทียมจำเขาเปิดพุ่นฟ้าบ่เนี่ย
แม่น
โอ้
เออ
โห
แล้วก็มี
มีหยังแน่
มีหลายอย่าง
สมผักเสียนสมผักกาด
บ่สมประเภทสมบ่เอามันมันอากาศร้อน
ขนมหลาย
เออมีหยังแนวกินนี่วะเบิ่งก็เสือกมานั่งลงจะเสียเอายังลูก
อืม มีหมากกระทันนำ
มีสโกะสุกินี่ลูก
เขาจีปะตอกปะเต
อืมสโกะสุกิ
มีหมักม่วงมันหมักม่วงสมๆมันหวาน
อืม
สมท้ายในได้ห่อสมมันเนี่ยนะ
เอาห้าพันเนี่ย
แซ่บบ่สมไผ่เนาะนี่
ก็หับประกัน
สมไผ่นี่ผสมไผ่นี่
หับประกันเลยได้
คนแถวเซโน
หับประกันหนึ่งนาที
แถวบุรี
สมนางแวบบ่
อาเกยถูกต้อง
บ่เอาทั้งของนางแวบเลย
เออบ่มักบ่
มันเห็ดบ่นั่นแหละเดี๋ยวนี้ค่อยหู้เรียก
เออ
ค่อยซื้อมากินเอ่อค่อยซื้อพวงหาสิพันหมดนะ
เดี๋ยวนี้
มันใส่วุ้นเส้นมันเหนียวเนอะนะมันบ่คั่นบ่ได้เลยตะกี้ในนางแวบเรื่องเห็ดสมเรื่องเห็ดใส่กอกแซ่
เออส้มเด้อ เออครับ
แซ่บ
บยกข้อที่หนึ่งเดี๋ยวนี้เราเห็ดเสียลูกค้าแล้วก็เอาแล้วเราเคยมาส่งให้นางอันนั้นนี่ขายสินหมูน่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นอยากได้อะ มันเผ็ดเลย
เออ
เออเอาบ่ข้าวจีกินบ่เช้าๆยังลุงไม่สิดึงให้ลูก
จะเอาอันนี้กับอันนี้
เอาข้าวจีปาเต้เอาเบิ่ง
อ๋อ
อืม
นี่ลูกอยากได้ตัวนี้
เออดึง
แล้วก็อันเนี้ย
อืม
เออเอา
มากินกันส่วนส่วนแม่ค่ะบ่เพิ่นอยากได้อันนี้
ฮะแม่อยู่ได้ยังเลย
<laughs> เออเพิ่นจ้องอยู่ฮะเพิ่นจ้องอยากได้
ตัวนี้
เออเอาดึงให้เพิ่น
เอาลูก
เออเอาให้เพิ่นเออ
เอาจ้า
<laughs> อืมจ้อง
เข้าในลูก
มัดแค่นี้เนาะมีแต่ขนมบาทนี่เนาะ
อืม อืม
แม่
อืมมีแต่ขนม พูดแล่นเขาเฮือนอะไรใหญ่เลย
ได้แดงเขาเพื่อนนะ
อืมยิ้มเปื่อยๆกะจิหวาน
เขาจีหวานคงได้ไหน
สิบพันกีบ
สิบพัน
สิบพันกีบ
เบิ่งไล่ไปได้แล้วค่อยเอา
ใช้อันนี้ของร้านเจ้ากันเนี่ยละสิบเจ้าก็สี่สิบก็สี่สิบห้าพัน
เอาเอาเอา เออ สี่สิบห้าแล้วบ่
สี่สิบห้า
แม่น
เออสี่สิบห้า
อืม
เอา
ขนมขนม
เอา
ปุ่นทางพวนแล่นเขาเฮือนละ
แค่นี้แหละอันนี้มันยังไว้เนี่ยตัวยังมันยัง
<laughs> ยิ้มเปื่อยๆล่ะ
ซาโกะสุกิอะไร
สโกะสุกิ
เออ ซื้อซอย
คือช่วย
พี่น้องซื้อซอยลูกค้า
พี่น้องโดย
อืม
อืม ป้าเห็นก็ได้ซอยป้าบ่เห็นก็บ่ได้ซอยเนาะ
แม่น แม่น
ผู้ซื้อ
อืมซอยกันไปกันขายขาย ให้ร่ำให้รวยให้ขายหมดเด้อ
จ้าคือกันคือกันผู้ซื้อก็ให้ร่ำให้รวยคือกัน
อืม ให้ได้ขายหมด
อืม ผู้ซื้อผู้ขาย
มีเงินหลายๆ
เอา
เจ้าเด้อไปหาเจ้อ้นอยู่กันเด้
ไป เออพูดเขาไปหาอดหน่อยมาเลยเด้
มาแล้วบ่
เออ
มาแล้วมาบ้านเนี่ย
เอามาวันนี้
เมื่อหาใส่
อืม โอเคได้ของกินมาเลยวันนี้
ไปในท้ายทิมเนี่ยของเจ้านี่
อืมพิมพ์แล้ววันนี้ เอาบอกกินแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มาลงมา
มาเด้อลูก
โอเคไปกินก่อน
เอา เอา นี่
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพาร้านกินขนมเด้อ
อืม อืม
พาร้านกินขนม
เอาไปใส่แก้วเลยเนาะ
บ่แจวนะไว้เบสซ้ำกินข้าวตู้เย็น
เออ
เอามาข้าวตู้เย็นแม่มันสิบูแจวแม่งดาข่อยนะ เดี๋ยวจะกินยังบักล่ะ อ้าวกินกินนี่เอา จะหมักนี่เอากิน โอ้ยตกกันแล้ว
น้องแม่ก็เศร้านี่ให้ให้
ให้
ปล่อยปล่อยให้เพิ่นให้เลย สุดท้ายก็เศร้าให้ เพิ่นเมื่อย
แม่เพิ่น บ่อยู่แม่เพิ่นไปไปหลับเพื่อน
อืม
อยู่ด้านสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อไปกับแม่น้อย
เออ
เพื่อนเพิ่นมาแต่ พุ่นละประเทศกรุงไทยพุ่นละ มามามาแม่มอนกินข้าวจีปาเต
อืมระวังแค้นเด้อ
เมียนน้ำเมียนโลด
ค่อยๆกิน
เมียนไปไรแท้ให้น้องนะ
อืม
อืม
สบายดีจ้า
<laughs> กินข้าวนมกินข้าวนม ยายจะกินข้าวจีปลาเต เดินมาเดินมาแซ่บกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อทุกแรงแรงใจ ทุกกำลังใจแม่มอนมาเด้อมาเด้อ วันนี้สดใสแน่มานี่ สีแดงเขาว่างามหลาย สีลายเขาว่ากินตายหายห่วง สีม่วงเขาว่างามบาดใจแม่นเทวาองค์ใดแต่งอ้ายลงมา หอมดอกจิกคิดฮอดบ้านหลัง หอมดอกหังคิดฮอดบ้านเก่าหอมดอกกุมเป่าคิดเห็นเจ้าอยู่บ่ไหวอายผู้ใส่เสื้อลายสงสารน้องแน่บ่ มอนบ่พี่น้อง
อืม
<laughs> เฮ้
อืมบ่
ร้านขอรับตาเถือบเถือบ <laughs> ร้องเพลงให้ร้านฟัง
เออ
โลน อาตีหน่อย อยู่กับร้านกับมวนมีความสุขพี่น้องเอ้ยอยู่กับลูกกับหลาน มีร้านก็ ดีเนาะ ได้ว่าน้ำหลมร้านบ่เหงา มามามาละ มากิน
อืม
แซ่บบ่ขนมเจียว
ว้าว ว้าวไม่มา
อืม กิน
อืม
ก็มีอยากมาขนมอันนี้มาขนมเส้น คุณนั่งนี่เนาะ คุณนั่งตังเนี่ย
ก็ว่าเมื่อไหร่กินแล้วก็ไปเล่น
อากาศร้อน ใครแต่ว่าไม่ลมยามมื้อเช้า
อืม ยังมื้อเช้ามันจะบ่ห่างแฮงอากาศดี ตอนยังมื้อเช้านะ
ตอนเช้านี่นี่ ภายในน้อยนึง
อืม
สวยๆอย่างหน่อยเนี่ยโอ้ย
ตอนเช้านั้นนี่พอพอมีลมเย็นๆสวยๆรีบเขาแงเลย
อันตราย อืม
อ่อนเด้
เรื่องห้องแล้ว เอาห้องก็ได้แล้ว เดี๋ยวมันกินแบบนี้ได้
เขาบอกว่าแต่ก่อนร้อยองศาว่ะ
กินใส่แบบนี้กินง่ายๆนะพี่น้องไม่ได้พี่จันยังเด้อ
อ่า
ใช่ มันคือเพชรอย่างนี้อย่ามาหา มันจะเพชร
เอ๊ะกินบ่ลูก
เริ่มขนมยังขนมขาไก่ เริ่มขนมยัง
ก็เออแต่เจ้าขนมเสร็จมันเป็นเสร็จเลย อู้
โอ้โห โอ้โห
จะลองชิมดู ขนมลองกินดู
บ่มัก โหแล้วรสชาติของมัก
กินเฉยๆ เผ็ดเผ็ด บ่ได้เผ็ดแห้ง
ไก่ก็จะเป็นหยังคือห้องแต่ไก่น้อยก็ได้
ว่าให้ห้องได้กินได้ขังมันไว้ในรัง
หึ ทางไก่ไว้ในรังอ่ะ
อืมขังไก่น้อย
ฮะไม่ได้เปิดเบิ่งนะเกลือมันอยู่บ่เนี่ย
ขังไก่น้อย
ไม่ยังไม่เปิดเบิ่งแล้วเขามันกิน
ว่ามันห้องได้จังได๋
มันได้ซื้อหัวอาหารมาบอก แม่จะซื้อมาอยู่หัวอาหารน่ะ เกลือหัวอาหารได้ไก่น้อย แม่มัน บ่เลี้ยงละ บ่เอาบ่เพราะเพิ่นมักตัวนี้เพิ่นบ่เอาบ่เนี่ย อันนี้บ่กินบ่ บักอ้ายบ่มักบ่นี่สีงามแท้นี่ ฮะ อืม
บ่มัก มันมักแนวนี้ มันมักสีเหลืองได้นี่
อืม
ผมมักสีเหลือง
บ่มีแม่ก็ลิ้นอยู่คันมีแม่น่ะแอบแอบ
อืม
ให้
เหลือง
อย่าให้จะอุ้มคันแม่อยู่นะ อยากให้แต่แม่อุ้ม แม่บ่อยู่ไปนี่สำบายน่ะ
เพื่อเพื่อเพิ่นสิให้แต่ตอนเช้าฮะ
อืม อืม
ไปชวนมาเพิ่นก็บ่ให้
อืม เพิ่นคือพ่อเพิ่นลิ้นรถเบิ้นลิ้นรถแม่รักไป
อืม
แล้วเพิ่นลิ้นรถแม่เพิ่นรักไป เวลาคือพ่อคือพ่อไปหาแม่อยู่ห้องบ่เห็นให้ <laughs> น่ะ เฮ้ยเอาให้แน่ยิ้มให้แน่เนี่ยเอายิ้มให้ยิ้มให้ อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตักมันไปดูก่อนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลาเลยซะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮะ คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อพาลูกพาหลานกินขนมโอเคบาย